สวัสดีครับ ผม Jeng Loveyou นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนจานเบรกหน้านะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหน้าให้กับเจ้า lambretta X300 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นขั้นตอนและวิธีการถอดและประกอบนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมก็จะทำการคลายน็อตจานเบรกนะครับ แต่ยังไม่ต้องถอดออกนะครับ ต่อด้วยถอดน็อตเพลาล้อนะครับ
สื่อสารเป็นภาษาไทยได้รู้เรื่องครับ เหมือนลักษณะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคุณสมพลบอกว่าคนที่คนพวก คนแขกมาขายโรตีบ้านเราก็พูดได้ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเคยคุยกัน แล้วก็มองว่าคนที่มาพูดภาษาไทยในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มฮามาสปลอมตัวมา เพื่อสืบค้นข้อมูลภายในแต่ละแก๊งนะครับ
แล้วก็ทำการ
ฟังคุณ
ถอดน็อตล้อนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตที่ยึดล้อกับดุมจานดิสเบรกนะครับ
พูดไทยได้ภาษาท้องถิ่นยังพูดได้เลย พูดแหล่งใต้ก็ได้ โอ้ดูสิฮะ คือมันก็น่าแปลกอย่างครับ คือทางการของเราบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของนักรบฮามาสเขาคงจะไม่ทำอะไร แต่เท่าที่ฟังจากแรงงานไทยหลายต่อหลายคน เขาบอกว่ากลุ่มนักรบ
ทีนี้นะครับ ใต้ดุมเพลาล้อนะครับ
พูดภาษาไทยเหมือน ล่อหลอกให้
จะมีน็อตอยู่นะครับ ซึ่งเป็นน็อตที่ใช้หกเหลี่ยมในการขันออกนะครับ
ก่อการร้ายนั่นเอง
ให้เราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ
กำลังป้องกันอิสราเอลฮามาสมีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการถอดจานดิสเบรกออกแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ดึงน็อตเพลาล้อออกมาได้เลย แล้วต่อด้วยค่อยๆขยับจานจานเบรกนะครับ ให้ออกจากตัวปั๊มเบรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ขยับล้อนะครับ ขยับล้อแล้วก็ขยับจานเพื่อให้มีช่องว่างในการเอาจานเบรกเนี่ยออกมานะครับพอเราได้จานเบรกออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดน็อตที่ยึดจานเบรกออกได้เลยนะครับ ที่เราคลายน็อตไว้ตอนแรกนะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกในการถอดในขั้นตอนนี้นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
พอดีผมมีตาชั่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูที่จานเดิมก่อนนะครับ
ผมก็เลยนำจานจานเบรกนะครับอันเดิมของติดรถ กับ
อยู่ที่หนึ่งหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลกว่า
ไอ้อันใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ
เดี๋ยวไปดู
มาชั่ง น้ำหนัก
จานตัวนี้
เล่นๆเฉยๆนะครับ
จะใส่ลงไป ครับ ห้าจุดเก้าเก้า กิโลนะครับ
นำจานเบรกอันใหม่นะครับมาประกอบเข้ากับดุม ของมันนะครับ ก็คือขันน็อต เอาเอาแค่ให้ตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขันซ้ำอีกทีก็คือตอนประกอบล้อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดี ผมจะจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับ ให้เราถอดจุกนะครับจุก ปิดน็อตยึดผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ขันน็อต น็อตยึดผ้าเบรกเนี่ยนะครับขันออกนะมันจะมีสองตัวนะครับคลายน็อตออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ การถอดผ้าเบรก หรือการใส่ผ้าเบรกเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดปั๊มปั๊มเบรกนะครับออกมาก็ได้นะครับ แต่ที่ผมถอดออกมาเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ ถ่ายให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้ชัดกว่านะครับ ครับ ไอการถอดน็อตล็อกผ้าเบรกเนี่ย ให้สังเกตที่มือขวาผมนะครับ ผมจะใช้นิ้วกดขยับขยับผ้าเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขยับ น็อตล็อกผ้าเบรกออกมานะครับ พอน็อตล็อกผ้าเบรกออกมานี้นะครับ เราก็สามารถดึงดึงผ้าเบรกนะครับออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้การใส่ผ้าเบรกนะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ พอใส่กลับเข้าไปเสร็จก็ ให้ใส่น็อต น็อตล็อกผ้าเบรกนะครับ เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรากดที่ ที่ผ้าเบรกนะครับ ขยับขยับ ให้รูให้รูมันตรงกับรูน็อตนะครับเพราะว่า
อาหารว่างจากนั้น
ด้านหลังผ้าเบรกมันจะมีรูน็อตอยู่
หยุดทำอะไร
นะครับ
คนเดียวเท่ากับพันคนงั้นเหรอ
เสร็จแล้วก็นะครับ
หมายถึงอะไรอ่ะ
ใส่ปั๊มเบรก กลับเข้าไปนะครับ
งั้นเหรอเนี่ยนั่นสินะฮะ ท่านสาสารก็พูดว่าซั่วเหมือนกันนะเนี่ยนะอย่าทำแบบนี้สิ เรื่องที่ท่านบอกว่าท่านเป็นคนจับได้แต่ที่กินแล้วผมต่างหากเป็นคนจับ ตอนนั้นท่านซาซานยังบอกอยู่เลยว่าทำได้ดีมากเลยอ่ะ แต่ว่าคนที่จับไว้คนแรก
แล้วก็ขัน น็อตยึดผ้าเบรกนะครับ ให้แน่นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ
แน่นอนว่ามันเป็นของหายากนะครับ
พอขันเสร็จ นะครับ
กินไปไม่ใช่ของหายากเลยนะ
ก็ใส่จุกปิด ปิดกลับเข้าไป
มันไม่สำคัญว่าจะหายากหรือไม่
นะครับ
การกินอาหารที่มีไว้ถวายท่านนางพญาถือเป็นเรื่องที่อภัย ฮอน อ๋อ แกเองก็เคยเจอมนุษย์หายากด้วยอย่างนั้นเหรอ เปล่าฉันแค่ได้ยินมาจากซาซานเท่านั้น ซาซาน ขอฟังเรื่องของมนุษย์หายากอย่างละเอียดทีสิ
ครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการประกอบจานดิสเบรกกระดุมเบรกเนี่ย นะครับ เข้ากับล้อแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอา เอาเอาจานเบรกเข้าไปนะครับ ให้เราทำการอ้า อ้าผ้าเบรกนะครับ หรือถ่างผ้าเบรกเนี่ย ถ่างผ้าเบรกให้มันกว้างที่สุดก่อน นะครับ แล้วเวลาประกอบนะครับ ก็ให้ให้เราอะนะครับ นำจานนะครับ ให้มันเข้าร่องระหว่างผ้าเบรกก่อน นะครับ พอเข้าร่องระหว่างผ้าเบรกเสร็จปุ๊บ เราก็ขยับดุมล้อ ดุมดุมล้อให้ดุมจานเบรกเนี่ยนะครับ ให้เข้ากับล้ออีกทีหนึ่ง นะครับ
ไปทำที่กอนหลบก็พอแล้ว
พอดุมดุมจานเบรกกับล้อนะครับ มันเข้าตรงล็อกกัน เราก็ขยับ ขยับล้อเนี่ยนะครับ ให้มันตรงกับรู รูเพลาล้อนะครับ
รับไว้
พอตรงกับรูเพลาล้อเราก็
โดยที่ไม่หลบ
กดกดเพลาล้อเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อด้วยขันน็อตยึด ล้อ กับดุมจานเบรกนะครับ ก็คือขันให้แน่นได้เลยนะครับ
ทหารองครักษ์ของท่านนางพญา
ลุกตูดขึ้นบ้านเลย
ลุก หมอบดีกว่า
ขา
เดี๋ยวก็มา อ่าตรงไหนเลยยายนาวเอ้ย
ร้องอยู่
ยังคำรามจริงๆ ผมไปเก็บไอ้ผักบุ้งหน่อยๆเนี่ยปลาลองแล้วหึมหึมดีมา มาเปียกกลาง
แล้ว หยุดสามวันนี้รถบนถนนมันไม่เยอะ
ๆเริ่มเยอะตอนเนี้ย แต่ก็มีช่วงๆว่างอ่ะ แต่นมมาพรุ่งนี้เช้ากูก็ข้ามไม่ได้อะ บอกเอกขนาดนั้นเฉลยกระดงนอนไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยห่างริ้วยังไม่
ติดไฟแดงไงมาเป็น
ใช่
ล็อต
มันมาเป็นกลุ่มยาวเลยนะ เดี๋ยวเนี่ย ที่เขาตกอย่างนี้เลย พรุ่งนี้กูก็ไม่ได้ไปหรอก
อารมณ์ร้อนอย่างนี้แหละ ที่พรุ่งนี้นะตกถนน
พรุ่งนี้ต้องมาที่
ทำการขันน็อตจานเบรกให้แน่นนะครับ
ชุดนี้เนี่ยผม
ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนก่อนหน้านี้นะครับว่า เราจะมาขันทีหลัง
ไม่น่าเชื่อว่าฝนมันจะมาตกได้นะเนี่ย วันนี้
ตะวันตกก็มืดตึบเลย ประจวบแบบกำลังไถนามีอันนั้นนะ อย่างนี้อย่างนี้หน่วยมาคุยกันกระดงไง อย่างเขาล่อห้าห้านะ ทีนี้สะใจแล้วข้าวมันดีอะ อ่ะก็ดีอะเนี่ย
สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ ขันน็อตเพลาล้อนะครับ
อ๋อ
พอขันน็อตเพลาล้อเสร็จ ก็ ขันน็อตใต้เพลาล้อนะครับ พอเสร็จสองตัวนี้ก็คือ
ที่ไปบ้าน
เสร็จเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับ
มาที่บานเลยเปรี้ยงเลย
น้ำซักผ้าตากยังไม่ทันแห้งเลย
ต้องเก็บไว้นากลับมาถึงเริ่ม
สุดท้ายผมก็
เช้า
รบกวนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผม
ฝนตกไม่อยาก
ในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ถนนนะเด็ก
หรือเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมทำคลิป คลิปอะไรต่อไป หรือคลิปหน้าอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ สำหรับคลิปนี้ก็
อ้าวกระโดดคนนี้มันที่นี่มันก็เสียหมด
สวัสดีครับ